เย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยไม่ได้อีกโจ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อัดวิดีโออยู่ครับอย่าพูดคำหยาบนะครับ
เน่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 พี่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 
เออตัวใหญ่อยู่
ได้ได้ได้เรื่องได้เรื่องเอาเลยนั่นแหละ สวยสวยสวยสวายสวยสวย โทฟี่มาแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปโชว์ให้เขาเลย
ไม่ถึงโทฟี่อะ
กุ้งกุ้ง
กินกุ้ง
กินกุ้งสวาย ติงตองครับกินกุ้งครับ
โอ้ห้าห้าได้อยู่ห้าหกได้อยู่
ได้แล้วครับ
ห้าหกโล โอ้หนักว่ะ
ตัวใหญ่อยู่
สวยสวยสวยใสสวยซะด้วย
เด็กตัวแล้วเว้ยไปไป
เอาแล้วไม่ไปแล้วไม่ย้ายแล้ว
ไต
เข้าไป
อู้
เรียกไตมาถ่ายรูปหรือว่าเรา
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ถ่ายส่งให้เขา
อ๋อเราถ่ายส่งให้เขา
อือหือ
นะนะ
ใช้ได้ใช้ได้เลย
วิ่งออกเฉยเลยนึกว่าปลานิล
โอ้โห ล่ามตัวนี้ต้องล่ามปาล์ม
ตัวนี้ใส่กระชังได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวมัน
ช่างมันเล็ก
เดี๋ยวมันยักตัว
เอาถือเดี๋ยวพี่ยกไปให้
อืมสวยสวยใช้นี้ไซส์นี้สวยมากเลย
มันจะกระดีดดีดใช่เปล่า มองมือนะ
โอ้
ซุปเหงือกดิซุปเหงือก
ย
<laughs> หมดเช็ดชู่
แต่ชูชูหมดแล้วโจ้ฉีกซองนี่
ช่างมันไม่เป็นไรมีม้วนใหม่อยู่
เอาผ้าจับอะเอาผ้าน้ำเงิน
นั่นไงผ้าคีริ้วนู่นน่ะนู่นน่ะ
นู่นนู่นนู่น ตื่นเต้นตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเลยครับ โปรปาล์มตื่นเต้นนะครับทำอะไรไม่ถูกเลย
โอ้แม่มันกระโดด
ดีดหน้า
คุมหัวมันก่อนดิ
หมดเลยพื้นที่นั่งกินข้าวเราตอนนี้
ลองมัน
นี่โอ้
โอ้โห อ้าวเดี๋ยว